ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
ผมแล้วเข้ามาชาร์จลีออนยังไงออกมาพีคเจ็บหนักเหมือนกันนะเจมต้องเข้ามาปั๊มเลือดแต่ว่ายังไม่กล้าปั๊มเท่าไหร่พีไฟรอด้านสายมีแล้วเป็นลอซานโตนมาช่วยไว้ให้จอบเจ็บได้ครับ
โอ้โห หาช่องยิงอย่างดีครับผมคิดว่ากองหน้าฮะจังหวะนี้แล้วดูสเปรย์มาต้องนอนลงไปก่อนครับผมเจมเหลือคนเดียวฮะจ๊อบแจ๊บนอนน็อกดาวน์อยู่แล้วมาประกบอีกทางด้านหนึ่งได้ยินเสียงแน่นอนครับแบบนี้ชิคเก้นอโรนได้ลีออนแซดไปแล้วจะเข้ามาหรือเปล่าจ่อมาเห็นแล้วอู้ยังไม่ได้ครับผมรอซานโตแต่ว่านี่เรียบร้อยครับความเด็ดขาดของเจม นี่ยังไงครับเดเทดยิงใส่เดเทดจูเนียร์ครับผมเลสยิงไปแล้วจะมี damage หรือเปล่าจะล่วงหรือเปล่าบักกี้ยังแข็งอยู่และเรียบร้อยฮะเซเรโน
ตรงนี้ยังตึงกันอยู่3-2 MSC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอ็ดดี้ตัดสินใจเดินมาแล้วจอบแจ๊บเปิดหนอกเป็ดเด็ดได้มุมนี้เข้ามาสแปมด้านบนทิ้งสโมกมายังไงต่อโรทิเตเจอาร์พีสายมาด้านไกลยิงคอนมาเอ็ดดี้ให้เจ้าใส่มันโถได้โดนได้โดนเก็บเกมไปเร็วเราตัดได้เหมือนกันแต่ว่าโดนเทกลับมาโดยเอ็ดดี้แล้วเหลือแค่คนเดียวเอ็ดดี้ปะทะทางด้านโรเตเจอาร์แล้วล่าคุณสามารถสุดท้ายเอ็ดดี้ล่างไม่พอบูโซนบีบมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกในอันดับที่14ครับ
โพโพมูดครับผมออกพร้อมกันเลยแล้วสเปรย์มาจังหวะนี้เจ้าแมนส่งเดอะบีทบอยลงไปนอนน็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งแล้วสเปรย์มาอีก เกือบหายฮะเจ้าแมน แล้วหยิบมาเป็นแกรเนสเปรย์มาอุ้ยหายไป2เหลืออีกหนึ่งยังไงครับผม1กด4เลยหรือเปล่า
เฮ้ย ฝั่งนี้
เจ้าแมนกลายเป็นคนที่ต้องถอยลงมารับก่อนแล้วนี่ฮะอู้โดนบ้างเลยครับผมจังหวะนี้
ขับรถเข้ามาเลือดเหลือน้อยมากไม่มีสักหนึ่งนัดเข้าตัวหน่อยเลยครับโรเตดดิฟรถมาสุดท้ายลงไม่ไหวผมนูริน
แล้วสโมกหมดแล้วต้องเลือกที่จะวิ่งมาโอ้โหวิ่งชุบซ้ายชุบขวาเลยนะตอนนี้ดาเคลลี่แล้วนูริโอ้ไปไม่ถึงฮะแล้วเสียงมาแล้วยังไงครับปาสโมกปาทุกอย่างที่มีแต่ว่านี่ครับเขาล้อมมาเรียบร้อยแล้วฮะสองคนทางด้านซ้ายฉีกมาครับระเบิดมาหลังหินมี damage และปูชิวปิดน็อกดาวน์ไปก่อนครับผมดาเคลลี่ล่วงลงไปเหลือสกีคนเดียวสกีได้นูรินมาเหมือนกันครับผมแต่ว่าไม่ไหวครับผมเป็นปู่ชิวกับทางของแฟลตนะฮะช่วยกันปิดลูซิดดีมโอ้เจ้าแมนมาซ้อนสวยจริงๆแล้วสเปย์มา หันข้างให้ด้วยนะครับผมแบบนี้นี่ ดึงกันขึ้นมาได้แน่นอนฮะ
แล้วก็ต้องมูฟเฮ้ย
เอ้ยไม่ยอมครับชิเม โอ้กำหมัดมาเลยครับผมเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บจังหวะนี้สเปย์มาเน้นๆล่วงไปก่อนอ้าวโดนสวนมา
เอ้า โอ้ ยสังขารมันไม่เที่ยงนะตรงนี้ครับผม โอ
โอ้โห
้ ย
สเปรย์ก่อนครับผมเจอดิฟแล้วลงมายิงนะอย่างกับจอห์นวิกจังหวะนี้สำหรับธนวัฒน์
ขึ้นมาแล้วฮะเจมกับเจเยอร์ควักระเบิดปาไปก่อนแล้วมุมนี้พิเซโปหลบไป ยังหลบได้แล้วปอแฟดมาพีขวาเอามาเก็บได้หนึ่งก่อนแล้วตรงนี้ตาเบอยู่
เอ้า
มองไม่เห็นแล้วเรียบร้อยแฟดมันนานแล้วเก็บ double kill ส่ง QC จบในอันดับที่14ครับ
แฟดตัวเองหรือเปล่าครับ
แฟดตัวเองฮะ
ไม่ได้โปรยได้ไปต่อแต่ว่าวงกดมาแบบนั้นนี่ นิวติก้าไม่น่าจะปล่อยให้วิ่งครับผมต้องรอดูฮะแต่วงนี้ไม่น่าจะปล่อยบูโซนหรือเปล่าครับผมดูฮะขวาก็ยิงครับ
ใช่อุ้ยแล้ว
โอ้ไม่แจกฮะเลือกที่จะไม่แจกหรอครับผมตั้งแต่เฟสที่4ฮะใจจิตแข็งจริงๆครับ
ปั๊มเรือสู้กันก่อนครับสำหรับพีเซโป
แต่ว่าเพอร์เพลมูดขยับเข้าไปหาแล้วครับผมถ้าไม่ทันระวังนี่ โอ้โหเรียบร้อยแน่นอนครับแล้วเอ็ดดี้ไปได้อีโรติกนี่ไงผมโยชิมิบุรีส่งนิวติก้าลงไปก่อนนะสนใจพิเศษโปนานเกินไปครับผมแล้วปาระเบิดมาจังหวะนี้ปาข้ามไปหากูรูเซียเลยครับผม แต่เรียบร้อยแบบนี้เสียนิวติก้าแน่นอนนะอีกทางด้านหนึ่งโนด้าได้อีโรติกไปแล้วฮอนโบย่าส่งไอ้กูรูเซียลงไปนอนกองก่อนแล้วซ้ำเลยหรือเปล่าซ้ำนิวติก้าไปก่อนแล้วตามมาด้วย โอ้อีกทางด้านหนึ่งคนที่ไปได้เดอะมินบอยซี่ฮะแล้วเดินต่อเลยฮะโยชิมิบุรีตอนนี้ปิดงานไปก่อนได้ไปอีก1คิวครับผมเหลือมิโนรุอยู่ในห้องน้ำปาระเบิดมา
เรียบ
โอ้ยเรียบร้อยฮะ
หูลอดช่องเล็กขนาดนี้แล้วเรียบร้อยเราจะมาแจมดักแมน
แชมป์จริงๆแต่แบบนี้ถวยๆน่าจะเก็บเลสหรือเปล่าครับผมดูฮะเรียบร้อยเลยครับผมฮะเดินมามอบแบบนี้แล้วดูลินอุ้ยสเปรย์มาเรียบร้อยเลยครับผมแต่ว่าเป็นทางด้านของลูซิดดีมครับผมส่งทางด้านของมาริมอออกจากเกมไปอันดับที่7แล้วสเปรย์ต่อเลยนูรินยังได้ไปต่อสำหรับเดเทส
เฮ้ย กลับไปโอติก้าแล้วโรติอาสแปมมาเจ็บ ทีเจ็บโผล่มาเฮช็อตเลยครับเอเอวาขอนัดเดียวพอฮะและโดนลุมแล้วฮะตรงนี้จัดโมเมนต์ล้อมขวาโยชิระเบิดมาแฟดแต่ไม่โดนโรติเตเปลี่ยนมาเป็นตะกาเอลแต่ฮอนโบย่าคมกว่าจังหวะนี้เก็บโรติเตน็อกดาวน์แต่โดนสวนกลับมาด้านหลังไวโรติก้าแล้วเหลือตรงนี้เป็นบอสเซนปิดงานเพอร์โบมูดอีสปอร์ตเลสเข้ามายังไงฮะด้านบนเดอะมีบอยตีตัดมา1 damage ขึ้นมาหลังแทบแตกซ้าย เลสหลังเช็คมาห้องนี้ไม่เจออีโรติกโอ้โหแล้วดูฮะเป็นแค่ M16 ครับผม M16 กับเบิร์ดหมดกระบอกปืนโผล่ยัดโมตอมาแต่ว่ายิงน็อกแล้วเก็บออกเกม
โอ้ชาปนกิจให้เลยครับโอกาสทองเอาคนละซี่ ไม่ต้องมีไฟแดงก็รถติดได้ครับผมจังหวะนี้ดูฮะลอสซานโตสอาคาเดมี่สเปมาต้องลงมาสวนก่อนแล้วเรียบร้อยเลยครับผมบุรีรัมย์
บอสเซนมาลายเดียวกันโดนโกเด้นแคร์อาร์มี่ยิงไล่มาบอสเซนยังไม่ร่วงแต่โรติเตเจอามาเจอโรตันโตนวิ่งมารับแล้วชนกันก่อนมอเตอร์ไซค์ครั้งนี้แล้วโรตันโตนลงมายิงแล้วโรติก้าสู้ไม่ได้ลิวอนมาช่วยยิงได้เดนเอตัดมือเตแล้วโรตันโตนเก็บโรติเตเจอา
จะขึ้นมาเลยหรือเปล่าครับผมคานมาแจ้งข่าวก่อนยิงมุมมาแล้วลอสซานโตสได้ไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์แล้วเรียบร้อยเลยครับผม
เฮ้ยโยชิติดแฟดแล้ว ควักมาดักแมนเฮช็อตใส่โพแท็กได้ระเบิดเข้าสโมกล้อซันโตสขึ้นมาใส่ระเบิดทันพอดีผม
และดักแมนยังไม่จบฮะส่งจินเมสไตล์แล้วเรียบร้อยเลยสไตล์จีโดนตองเคออกไปดักแมนได้ตองเคไปอีกหนึ่งทีแทงโดนดิดิลี่ไปจังหวะนี้ขอยาวๆดักแมนยาวๆธนวัฒน์ได้ทวีภูไปจังหวะนี้
เฮ้ย มายังไงเกฟก้าขับรถมาปู่ชิวรับอยู่คุณสามนี้ปิดมุมมาเจอเลนรับด่าน2ด่าน2กระสุนหมดเปลี่ยนมาเป็นมินิขอคุณสี่ไหลยาวๆไหลยาวๆไปต่อเกฟก้าข้างหน้ามีไอเทียสรอรับพี่บอมยังไง
โอ้โห
หันมาแล้วพี่บอมเอ็กซเรย์เกฟก้า
โอ้โห
โอ
นี่ไงครับไป้แบบลอสซี่ครับผมสุดท้ายไม่ไหวฮะ
และเดินโยชิเดินฮอนโบย่าเดินเข้ามาฮอนโบย่าเก็บได้มาโยชิลากสเปย์มายังไม่ได้ออกขวามาเจ็บหนักวันลังส่วนฮอนโบย่ามา4กระบอกไม่ไหวครับผมชาร์เปอร์ไว้ขวาแชมป์9 kill ครับและเอ็ดดี้ตัดเบนวิกจากด้านหลังเจมเข้ามาย้ายจากฝั่งนี้สวิตไอรอนไซยังไงเอ็ดดี้ตัดเบนวิกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้สวิตเก็บได้1เก็บได้1เพื่อนโดน trade กลับมาเป็นเจมเฮจอดไปครับผมเหลือสวิตกับเจเยอร์ระเบิดมาจากตีน้อยพีพีที เดือดพอสมควรเลยนะตรงหน้าผาดินแดงครับผมตองเคมาเก็บเจมออกจากเกมแล้วขึ้นมาได้สวิตแต่ว่าตองเคไม่ดันนะมาชุบซิกแซกก่อนมาชุบซิกแซกก่อนดาเคลี่ปิดทางด้านตอริฟูจากเกมไปโมโลตอฟเผามาตองเครอพวดแล้วพวดออกมาทามิ่งได้ยินเสียงมากระโดดยิงไม่ตายไม่ตายโดนยัดไส้เจเยอร์ปิดงานและได้ยินเสียงมาสปาร์เกอร์เห็นหัวแล้วเข้าหัวเลยครับผมถวยโดน headshot ไป โอ้ถือว่าแย่พอสมควร timing ไม่ดีและสะบัดมาเข้าหัวนึงนะแต่โดนสวนกลับมา headshot เหมือนกันเลยครับเทกันไปคนละ1น็อกครับขยับตามวง แล้วแฟดวิ่งมามุมนี้ไม่ได้ออกไปฮะนูรินเจ็บมากฮะเป็นทางด้านโยชิที่สแปมไปโดนยิงกดมาแฟดพื้นที่ลงจะสวนหายเลยครับผมจันโมเมนต์โอ้โหเห็นแค่หัวมาดูฝั่งนี้ฮะ
เอ็ด ดีคอมาโอ้ย damage อุ้ยติดขาติดตัวไปหมดเลยแต่ว่ายังรอดอยู่ครับผมสุดท้ายบิยอนไม่ไหวฮะอีโรติกโดนดาแคลรี่ตวนมาเอ้าผู้เล่นคนสุดท้ายเอาแฟดวิ่งยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้กระสุนหมดพอดีแต่
โอ้โห
reload มาเต็มๆแบบนี้ไม่น่ารอดครับผมและเรียบร้อยฮะ
ก่อนแล้วโดนแฟดกันละนาวเลยฮะในเกมนี้ดูฮะยังปิดตาอยู่เลยขยับเข้ามายังแฟดมันนานมากแต่ว่าลอซันโตเอาอีมูมาลงไปนอนอีมูมาลงไปนอนแล้วลอซันโตมาเจอตุลาบีแล้วสะบัดมาแล้วเป็นลอซันโต double kill ครับผมแต่
โคนาซี่ได้ลอสซานโตสไปได้เปรียบเต็มๆฮะแบบนี้แล้วนูลินเรียบร้อยเลยครับผมโดนเอ็ดดี้ฮะโอ้รออยู่นานครับผม
เด็ดอุ้ยควิกตะขบขวามาเปลี่ยน F4 แต่ไม่ทันนะคนแท็กซี่เก็บเป็นเอ็ดดี้เก็บได้ผม
แล้ว
หนึ่งคน
ยัดมาเลยเรียบร้อยเลยครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมยาวแล้วรถไหลยาวเลยฮะเคฟก้า
เฮ้ยนี่ฮะ เรียบ
เอ้า นี่ไงฮะ
มิโอติก้าวัดคมวัดคมอุ้ยมินิ ชนะฟัวโต้เอาเรื่องและมิโนรุมาเอา airdrop เป็น M249 ครับผมซึ่งถ้าใน patch Public เนี่ย M249 มัน drop ตาม แผนที่แล้ว
ครับ
ไม่ได้อยู่ใน airdrop แล้ว
อ้าวแล้วเนลดิก้าครับผมโอ้โห3กระบอกครับผม
สเปรย์ลากมา ระยะมันค่อนข้างไกลครับผมทำให้ไบเน็ตรอดไปแต่เซเลโนมาอีกหนึ่ง วัดระยะได้จากรถคันที่แล้วแล้วมาเพิ่มอีกหนึ่งกระบอกเซเลโน drift มาสุดท้ายหลบ ลง แล้วโดนคอขอแค่นัดเดียวแล้วเซเลโนรอดไม้ตามรถไปแล้วเป็นลอสซันโตสครับผมโอ้โหสายหน้ามีโกลเด้นแคทได้ยินเสียงด้านหลังยิงไล่ดักแมนคุมตะขอโอ้โห
โอ้โห
holographic ครับผมปาลาขึ้นมาได้เป็น4คนละบอลเซไม่ตัดเวนซิก้าได้เหมือนกันเจมไปยิงน้องลีออนแซดได้เช่นเดียวกันครับ โอ้โหทั้งระเบิดทั้งปืนดักแมนเก็บไป double knock แล้วไบเน็ตน็อกไปด้วยมันโถเก็บบอลเซนออกจากเกมไปดักแมนเดินเลยฮะโอ้ยเดินคนเดียวไม่เรียกเพื่อนเลย
ไม่สนแล้วครับจังหวะนี้จะไปเรียบร้อยเลยฮะคิมสิวะ
เฮ้ย triple knock
เอาแล้วครับจะเป็น one man squad หรือเปล่า one man squad ไม่ไหวจังหวะนี้ดักแมนแล้วโดนซ้ำเลยครับผม
เฮ้ย อุ้ย ลุก
ยาหมดแล้วจังหวะนี้
แกเนต ย้อยๆ ปุ้ม
เหมือนเปตองครับผมอุ้ยแล้วได้ซิกแซกไปด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้โหนี่ไงประสบการณ์ครับพรโบย่าเหลือคนเดียวในห้องน้ำยังไง จอเล็กด้านหลังมาถวยๆยิงฟรีเรียบร้อยเลยครับแฟดโดนสวนมาแล้วฟูชิวหายไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
AK ดอกนี้สเปรย์หายเลยครับ
และตองเคนั่งบรรจงนั่งบรรจง นั่งบรรจงคอโดนด้วยแล้วหันมานิ่งๆนี่ฮะตองเคโอ้โห
นี่กลายเป็นว่า Golden Cat Academy ครับเหลือคนเดียวฮะลีออนแซด โอ้โหวัดกันที่
ต้องดันฮะ
จุดสุดท้ายเลยหรือเปล่าโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วงโคตรแรงครับวงโคตรแรงได้ไปหนึ่งได้ไปเรียบร้อยครับหนึ่งฮะ
เฮ้ย โอ้โห ขับตามหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหมันโกรธแค้นอะไรกันขนาดนั้นครับผม
เขาเห็นชาร์เปอร์ไม่มีปืน
ก็จริงฮะดูครับผมคุณเคยดู Terminator ป่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
นี่แหละมาแบบ Terminator ครับผม
กิมสีวะรออยู่
Terminator เจเยอร์อุ้ยเอารถเอายังไงมาดิชกเปล่าไม่ชกครับผม
เฮ้ย นี่ฮะ
นี่ไง Terminator เหรอ
นี่ฮะผมบอกเลยเจเยอร์นี่แล้วไหลมาฝั่งนี้สเปรย์ไป1ชุดติด damage ใส่ดีลี่ไป30 HP ลากมาเข้าแต่ตัวรถครับอีโรติก ยิงอีก1แม็กแล้วรถ
โอ้ยแต่รถระเบิดแต่ว่าทิ้งตัวออกทันครับผมดิดดิลลี่จังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมเป็นแอตแทกของเราปะทะกับเมอร์ลินมอร์
ใช่ฮะแล้วค่อยๆจิก
แล้วบอดบาสเก็บเคตีไปอีกทางหน้าหนึ่งเคฟก้า เกือบได้ครับผม แล้วดูฮะ การจุกเรียบร้อยเลยครับผมเคฟก้าฮะรอดักอยู่ตรงนี้ฮะขยับจากหลังต้นไม้มา บริเวณเนินด้านบนนี้ครับผมและแมคเคนซี่กับบอดบาสเดินเคลียร์มายังไงสเปรย์ดืนลายเดียวกันอ้าวแล้วไม่ตายสักตัวแบบนี้บอดบาสชาร์จเลยครับ
เอ้า หลังแตก
ชาร์จเลยและเรียบร้อยครับผมมี smoke ครับมี
ท้องรถ
smoke แล้วเห็นตัวไกลเห็นตัวไกลอ้าวแล้วยังไงมีอีกหนึ่งตัวโผล่หัวมาเอ็ดดี้ต้องแอบขวามาก่อนครับผมเมโลดิก้ายังออกไปไม่ได้ฮะเมื่อกี้เอ็ดดี้ spot ตำแหน่งเรียบร้อย
และขึ้นมาได้ครับมันโถจังหวะนี้รอแค่สมองจางๆแล้วระเบิดมันเลยไปด้านหลังครับโมโลตอฟตรงนี้สวนมาแล้วออกมาจังหวะนี้เอ็ดดี้ alert กว่าจะเก็บไม่ได้แต่สุดท้ายมา trade ไว้ทันเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
โอ้
เกือบฮะแลกกันไปแล้วด้านหลังเนทเอโอ้โหไม่เอาเลยครับผมวันนี้เนทเอตีน้อยเรียบร้อยครับผมเอมิลี่เกมมิ่งออกไปก่อนนะ
<laughs>
โอ้โหโยชิมิลีก็เก็บคิวไปเรื่อยสเปมานี่ไงครับผมใครบอกว่าไม่เอาฮะเนทเอ
เฮ้ยนี่ไงฮะ แล้วดูฮะคานเข้ามาใช้พื้นที่ยอดหญ้าปิดไปครับสโมกปิดด้วยแล้วมีประเด็นฮะจูริโอเรียบร้อยครับผมแม็กโทนอสระเบิดเก็บไปได้บุรีรัมย์จบในอันดับที่3แล้ว16 kill ของโกลเด้นแคทครับผม
เรียบร้อยเลยนะบอดบาร์
โอ้ผมว่าเลสเอาแน่ครับเพราะเขาเห็นรถผ่านไปแล้ว3คันครับ แล้วก็อยากเข้ามาติดสเปรย์เรียบ ก็หัวหนึ่งนะเรียบร้อยครับผมจับคนช้า1นายครับโอ้ยที่โฟหลงกลางหญ้าไม่ดีไอ้คุณเสียบรรจงคอสวิตโผล่มาแล้วนี่ครับผมเจ้ากีนะคมจัดๆในช็อตนี้จอบแจ๊บได้ยินเสียงฮะดูจาก
อุ้ยเรียบร้อย
minimap เหมือนจะขยับขึ้นมาเล็กน้อยครับ แล้วประเด็นสำคัญคือดักแมนไปชนต้นไม้แต่ว่าลงมารีเฟกดีกว่าและเก็บงานเลย
โอ้ย ก้มตามจังหวะรถครับผม
แล้วดิดิลลี่ไม่รอดก่อนมีโอติก้า headshot ได้ก่อนไปครับผมลากไปหนึ่งน้องด้วย grenade เคซีเจ็บมากมิโนรุโดนยิงมาแล้วปั๊มเรื่องนี้บรรจงเรียบร้อยผมดันมาแล้วเดินงัด ต้องการแต้มคิมสิวะเห็นสเปมาโอ้โหเข้าหัวเลยหัวเตะโดนลุมซ้ายโดนลุมขวาขวาหลังมีอีกต้องนอนปั๊มเลือดยังไงแล้วเรียบร้อยมาเก็บงานได้โดยวาลาครับผมแล้วเก็บออกจากเกมเลยบอสเซนมาลาช็อตโอ้โหใช่ฮะแล้วมิโนรุต้องปั๊มเลือดขึ้นมาก่อนจังหวะนี้ฮะและเข้ามาเน็ตเอเนียนไม่ทันระวังแล้วเก็บของมิโนรุต้องยัดแล้วระเบิดมาเหลือ10ถามจริงไม่ตายยัดมาแล้วเรียบร้อยเลยฮะมิโนรุน็อกได้ลงไปแต่ก่อนจากนี่ลากเน็ตเอลงไปตายคาห้องน้ำครับใช่ครับ
1 คิวฮะสำหรับบุรีรัมย์
ฮอนโบยาขอต่อโดนไปหนึ่งนัดใส่ชิเก้โลนไหลต้นชนต่ำมาเอ็มไอเทสก็ปิดฉากไปในอันดับที่10เกมสุดท้ายโดยแฟลตและแต้มมาอีกหนึ่งครับสำหรับเดเจ <laughs> โอ้ยวิ่งหนีมาได้คิวเฉยเลยก่อนไปและนูลินก็ส่งคาใส่ชิเก้โลนจบในอันดับที่9ครับพี่ยอน
นะครับผมนี่ไงบอสเซนส่งซิกแซกลงไปนอนก่อนเลยครับผมแล้วโนด้าจะมาแจมจังหวะนี้ยิง1 2 3เรียบร้อยครับผมโนด้าฮะแย่งไป1คิวครับผม
ระเบิดโอ้โหหน้าโอ้ย
โอ้เพราะว่ามุดเดินแบบนี้นี่คือเดินเอาแชมป์นะครับผมบอกเลยเรียบร้อยฮะโยชิ
โอ้โห แต่โยชิไปตัดโนได้อีกหนึ่งคนครับพี่บอมครับตรงนี้เลสไปยิงสวนกลับมาโดนบอสเซนสวนหายเหมือนกัน
แล้วดูครับ เอ็ดดี้ออก
เอ้า
เอาแล้วครับผมเหลือโคนาซี่คนเดียว
ไม่พอฮะ ไม่พอนะครับมาดูสเปรย์คูณ6กันครับตอนนี้เพิ่มมูแชมป์ แต่สเปรย์คูณ6ของโคนัสซี่ครับผมโอ้โหปิดฉาก
เรียบร้อยฮะ